งัวมันบ่ทันเข้าได้พี่น้องมันก็มีอยู่มันก็มีตัวงามๆให้เบิ่งหลายตัวอยู่ต้นนี้ตัวผู้ ต้นนี้ตัวผู้เนาะเท่าใดเฮ้ยต้นนี้เฮ้ย
ขายแล้ว
เท่าใด
สามหมื่นสอง
โอ้ มามันนี่มันนี่ยังมัน มันนี่ก่อนมายังมันก่อนแม่ลูกนี่ล่ะ ต้นนั้นท้ายไปละต้นนี้เท่าใดแม่ลูกตัวนี้
สองหมื่นสามพันห้าครับแม่ลูกเถิก
แม่ลูกลูกผู้เนาะ พี่น้องครับ
นี่ลูกเมีย
เลิกเวียกเลิกงานมาผมก็แวะมาคือเก่าพี่น้องครับวันศุกร์ตอนแรงๆเฮ้ยวันพฤหัสตอนแรงๆ สองตัวเอ้ยตัวนี้งามตัวนี้จำอยู่เฮ้ยเนาะ เครื่องอยู่ แต่มื้อนี้คิดคิดว่า อีแมนบ่ แม่มันเนาะ ลูกมันตัวออกสีเป็นมนน่ะเนาะ เท่าใด
สองหมื่นหกพัน
สองหมื่นหก
หมื่นหก
หมื่นหก
สองโต้ยก ยกนี่สองหมื่นห้า
โอ
สองคม้ สองหมื่นห้ายกเลย
อืม มือผู้ใดมาจุงมาจุงมาจุงมาตัวนี้ขายไปแล้วสามหมื่นสองบักใหญ่เลยพี่น้อง ตัวผู้ล่อออกตัวอย่างเดียว มือนี้ รถรถทางในห้อยก็ นี่เขาก็ซื้อซื้อไว้เรียบร้อยแล้วพี่น้องครับ เขาซื้อส่งนี้เด้อส่งนี้ส่งนี้เตรียมขึ้นรถหมื่นหมื่น อันนี้รถมาจากเพชรบุรีอะ เพชรบุรี วิถีชีวิตในห้อยพี่น้องครับ บ่ได้อยู่บ่ได้อยู่บ่ได้เศร้าเทื่อ ผมคือกันพี่น้องครับเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานผมก็ต้องออกมาคือเก่า ให้เพื่อจะถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันในตอนนี้ สามหมื่นสองพัน ขายไปแล้วบอกซ้ำซางเลย โอ้ มันเป็นโคมแม่ลูกกันเนาะ ลูกตัวตัวจอยลูกตัวใด ตัวผู้ลูกตัวนี้เนาะ
เนี่ยครับ
เท่าใดตัวนี้สิบหก ฮะหมื่นสาม ตัวนั้นแพงขึ้นมาเป็นตัวผู้ตัวมีตัวเมียเนาะ
ตัวนั้นของหมื่นหก
เออสองหมื่นหก
รวมเบิดนะ
ฮะ
เบิดคันในสองหามองเอาเอาเลย
หมดนี่เลยบ่
เนียนสี่ตัว
สี่ตัวเท่าไหร่
สองหมื่นห้า
สองหมื่นห้าพันบูพี่น้อง มามามาพี่น้อง งัวสี่ตัวได้สองหมื่นห้า เอา ทีมงานทั้งสำโรงถาดเท่าอู้พุ่นเอาตรงนี้แลนเก่งเนี่ยเพิ่นเอาเบอร์มาเบอร์เร็วเบอร์มาเดี๋ยวจะลง
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
ห้าสองแปด
ห้าสองแปด
หกหกเก้าสี่
หกหกเก้าสี่
ครับ
โทรมาพี่น้องครับ ในระหว่างที่เพิ่นยังบ่ทันปล่อยหมดนี่สองหมื่นห้าเอาหมดเลยเนาะ
ครับ ลูกแม่ก็ลูกผู้
ลูกแม่กับลูกผู้งัวไทยพี่น้องครับผมต้นนั้นขายเนี่ยราคาเนาะในในท่าอยู่เนี่ย
ผู้ซุ่มบวช
สามสิบสอง
หนักหนักหนักแห้ง
ไผซื้อไผซื้อมา
ผมนี่วะ
ไผผู้ใดซื้อ
ซุ่มร้อยเอ็ดมั้ง
ละเอียดบ่
ร้อยเอ็ดบุรีรัมย์นี่
ภาคกลางเนี่ยมันซื้อเนี่ยมันได้เนี่ย นี่ห้อยภาคกลางซื้อเลยพี่น้องตัวนี้ โอ้ยพี่ก็นอนมึงนอนตื่นตาปูดตาปูเหมือนกันนะ ไปพี่น้องเบิ่งแล้วกันนะพี่น้องเด้อ มื้อนี้สิท้ายเอาจักจักสิบนาทีก่อนแล้วก็สิกลับบ้านพี่น้องมื้อมาบ้านไหม นี่ก็ซื้อไปแล้วนี่ ซัดเป็นเนื้อไป เอาตอกโชว์เลยเนาะ ปึ๊กปักปักปักเลย สูสีเลย คือคืออยู่สองตัวนี่ตัวผู้เนื้อมันดีเนาะ จะคอกันตอก หุ่นห่อกับห่อกับมวน ผ่านไป ผ่านไหม
ผ่านแต่ราคาไม่ผ่าน
<laughs> ใจเย็นใจเย็น
คิดคำนวณราคาใหม่นะเผื่อว่าคิดผิด
เขาให้เท่าไหร่วะ ให้เท่าไหร่
เป็นพี่
ให้เท่าไหร่ ผมคิดว่า ถึงวันต้มหัวหัวมันเน่าเลย
เน่า
หัวมันเน่าเนาะ ไม่พูดวิจารณ์กันมากเดี๋ยวเขาจะค้อนใส่หัวเอา เอามืออื่นระวังพี่น้องได้มาง้อเขาไล่มือนี่ เออ ถึงโต้สองหมื่นกว่า พอสื่ออยู่ หาบางง่วงขาวกันมาเลยเนี่ย สองตัวนี้ตัวละ สี่หมื่นรอด สี่หมื่นรอดสองตัวนี้สี่หมื่นรอดเขาต่อกันอยู่
ลบลบออกนะจ้าขายไหม ลบออกลบออกให้ขายไม่ผูนี่ละ
นี่ยังคือเสียงดังเนี่ย
ขายมันเก่า
เท่าไรขายไปแล้วตัวนี้
โอ้ยพอน้ำมันบ่จอยผูกเนี่ยบ่เอาดอกเว้ยใจผูกนี่ละ เอาเอาเดี๋ยว เฮ้ยมันถึงสวยแล้วเนี่ยลงลงก่อนเขาจะหาย
ห่วย มาสั่งว่า
มาบ่ได้ไปกี่ขาตู้เด้อครับ
เอาใส่นี่ก็
เป็นบ่เขาตู้นะ
ตัวประเดี๋ยวเมียเขาลำบากทำตัวถึงไหนเสียวตัวนี้ตอนนี้ยุ่งกับขาตัวนี้อยู่โรงพยาบาลไปไปไป
ส่วนรถเขา
ไปไป พอพอเขาได้ยินบ่ เดี๋ยวมันสั่งไปจอดบนขายตัวใดนะ
ขาย
เขาจะมีกูไม่
เขาขายบ่เกินหมื่นเก่าดอก
สองตัวสี่หมื่นหลอด
ฮะ
สองตัวสี่หมื่นหลอด
โอ้โห
โทรบอกคำสั่งเลยสี่หมื่นหลอด
เขาเสือทรง
เออนั่นล่ะมันมันมันมาจ่อเบิ่งอยู่น่ะ เดี๋ยวให้มันตอนอยู่บ่ไปบ่บ่ไปวนมันดอก <laughs> เอาคนเดียว
พูดก็สื่อแพงนะอย่างกูบ่ได้
มาย่างเบิ่งทางนี้โอ้ยเบิ่ง วัวหน่อยแล้วเว้ยนี่ ตัวผู้ตัวเมียวะเนี่ยบ่ แม่ลูกลูกตัวเมีย แม่ลูกลูกตัวเมีย เจ้าของบ่อยู่ ขี่งัวไหลอยู่ ตัวไทยตัวนี้แม่ไทยตัวนี้ งูเลี้ยงเลยพี่น้องตัวนี้ งูเลี้ยงงูเลี้ยงงูเลี้ยง เออกับพ่อพ่อพ่อเบิ่งอยู่ แม่เราก็ จะอยากจอยไปหน่อยหนึงเด้อพี่น้องครับเพราะว่า เพิ่นคือสิให้นมลูกเพิ่นน่ะแต่ลูกเพิ่นงามเด้อพี่น้องออกจำเลยปะ ยื่นคออีกต่างหากเลย ของผู้อยู่ นั่งไปหลับสาบนี่ หอยพ่นแล้วมีแต่ง่วงงามของเรานะ ราคาก็งามพอนะพี่น้องครับ หอยพ่น แต่มักตัวหน่อยนะ ง่วงผู้ใดตัวนี้สองตัวนี่เหรอ ของไผ่นี่ สิขายบางง่วงต้นสองตัวนี่เหรอ เจ้าของบ่อยู่ได้พี่น้องเพิ่นมัดไว้แล้วเพิ่นก็ไปทางไหนก็บ่ฮู้ดอกตัวนี้ ไปเดี๋ยวผม นี่ก็วนวนวนเพิ่นเนาะว่าเคยเข้าสนามเทื่อเท่าไหร่นี่พ่อนี่
สองพันหมื่นสองพัน
หมื่นสอง
ห้องหมื่นสามแล้วละ
โอ้ เงินเขาเนาะ เขามาเขาก็เอาเนาะ ไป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 เบิ่งกันพี่น้องครับผม